สวัสดีครับแฟนๆ channel ข่าไก่กับไพ่วิเศษนะครับผมหมอปันนะฮะก็ขออนุญาตใช้เวลาในคลิปนี้ในการประชาสัมพันธ์งานบุญนะครับขอย้อนความว่าตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับพ่อหมอเองได้ไปเรียนศาสตร์การทำนายเพิ่มเติมนะครับกับทางชมรมศิษย์สุวรรณโคมคำนะครับอยู่ตรงสาธุประดิษฐ์ซอย 33นะครับก็ที่นี่เป็นแหล่งที่รวบรวมเรื่องของศาสตร์การพยากรณ์หลากหลายมากเลยนะครับจะเรียนไพ่ก็มีฮวงจุ้ยก็มีนะครับโหราศาสตร์ก็มีหรือศาสตร์อื่นๆก็มีเหมือนกันนะครับสนใจก็ลอง search ใน Facebook ได้นะครับพิมพ์คำว่าครูสอนกรรมฐานนะครับก็ตามที่ขึ้นภาพให้ณตรงนี้นะครับก็สามารถไลน์สอบถามได้กับทางชมรมโดยตรงครับสำหรับความพิเศษของที่นี่นะครับก็นอกจากที่จะสอนในเรื่องของศาสตร์เรื่องของหลักการทำนายแล้วเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ถือว่าสำคัญยิ่งนะครับก็คือ หลักธรรมคำสั่งสอนของทางพระพุทธศาสนาที่จะสอนประกอบควบคู่ไปด้วยทางชมรมนะครับก็ได้จัดให้มีงานทอดผ้าป่าสามัคคีสร้างพุทธสถานอาคารปฏิบัติธรรมนะครับณ ตำบลหินลาด อำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกนะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยจุดประสงค์หลักนะครับทางชมรมก็ต้องการเงินจำนวนนี้ในการที่จะซื้อที่ดินนะครับในบริเวณดังกล่าวเนี่ยรวมทั้งสิ้นทั้งหมด78ไร่นะครับซึ่งจากที่คณะครูอาจารย์ได้ไปดูในพื้นที่แล้วก็สำรวจเนี่ยนะครับก็พบร่องรอยที่เกี่ยวข้องกับทางพระพุทธศาสนามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยพระบาทนะครับของเหล่าอริยสงฆ์ที่เดินทางมาเผยแพร่ศาสนาณแผ่นดินณแถวนี้นะครับรวมถึง สังขารนะครับเถ้ากระดูกอะไรแบบนี้ซึ่งทางชมรมก็มองว่าเป็นสถานที่ที่ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีความ น่านับถือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ควรจะจัดสร้างเป็นสถานที่สำหรับการปฏิบัติธรรมก็จะเป็นอะไรที่เหมาะสมอย่างยิ่งเมื่อจัดซื้อที่ดินได้ครบครับก็จะนำมาสร้างนะครับอาคารพักรับรองที่พักต่างๆรวมถึงสาธารณูปโภคไม่ว่าจะเป็นเรื่องของห้องน้ำนะฮะระบบประปาระบบพลังงานเนาะซึ่ง ก็ใช้สำหรับรับรองนะครับพระภิกษุสงฆ์สามเณรหรือประชาชนอื่นๆผู้ที่สนใจ จึงขอเชิญชวนผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับ ร่วมทำบุญกันนะก็จริงๆเท่าไหร่ก็ได้5 บาท 10 บาทนะครับตามที่ท่านสะดวกขอให้การบริจาคทานนั้นนะครับเป็นไปด้วยความสุจริตนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยปิติที่ท่านพึงที่จะสละนะ ก็การบริจาคนะครับการร่วมบุญก็สามารถทำได้2เส้นทางนะครับในทางแรกนะครับผมได้ขึ้นข้อมูลไว้แล้วนะครับก็คือการร่วมบุญกับทางชมรมโดยตรงนะครับตามภาพนี้เลยนะครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับจากหมายเลขหรือว่าจากทาง ID Line นี้นะครับ ตามนี้นะครับแล้วก็อีกทางหนึ่งนะครับก็อาจจะเป็นผ่านทางผมก็ได้นะครับก็รบกวนนะครับ แอดไลน์ผมนะครับตามที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ นะครับแล้วก็เมื่อแอดไลน์มาแล้วนะครับรบกวนทักนิดนึงครับว่า ร่วมบุญทอดผ้าป่าเดี๋ยวผมจะส่งเป็นหมายเลขบัญชีของตัวผมให้ นะครับ เมื่อ ผมส่งให้แล้วนะครับส่งบัญชีเสร็จปุ๊บ รบกวนนะฮะขอเป็นสลิปนะครับว่าได้ร่วมบุญมาเท่าไหร่แล้วก็พร้อมกับแจ้งชื่อ แล้วก็ วันเดือนปีเกิดของตัวท่าน ซึ่งรายชื่อของทุกท่านที่ร่วมบุญเนี่ยนะครับทางชมรมเนี่ยก็จะ นำไปเจริญพระพุทธมนต์นะครับในวันที่ 14 เวลาตอนตี 3นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเวลาที่ดาวอาทิตย์เนี่ยยกย้ายเข้าสู่ราศีเมษนะครับแนบสนิทอยู่ที่0 องศา ก็ถือว่าเป็นการเสริมดวงเสริมชะตาให้กับผู้ที่ทำบุญทุกท่านนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับในการที่เราจะเริ่มต้นปีใหม่ไทยไปพร้อมๆกันนะครับท่านใดสนใจนะครับก็ตามรายละเอียดที่ว่านะครับขอบคุณมากครับสำหรับผู้ที่รับฟังคลิปประชาสัมพันธ์นี้จนจบนะครับก็ขออนุญาตนะครับขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึงอำนาจแห่งผลบุญนี้จงเป็นปฏิพรย้อนสนองให้ท่านผู้ที่มีจิตศรัทธาและครอบครัว จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณ ทารสารสมบัติตลอดกาลนานเทอญสาธุ สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมีนอันนี้เป็นคลิปพยากรณ์ประจำเดือนเมษายนปี 2564 นะครับกดเข้ามาแล้วผมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้กับพ่อหมอด้วยนะครับ ก็ต้องออกตัวก่อนว่าอันนี้เป็นการทำนายการพยากรณ์การเสี่ยงทายโดยรวมนะครับไม่ได้เจาะจงถึงผู้หนึ่งผู้ใดโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีทางครับที่ไพ่ของผมเองจะบอกนะครับเรื่องราวถูกต้องแม่นยำ 100% เต็มให้กับทุกท่านได้รับฟังได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็โดยส่วนตัวแล้วพ่อหมอแนะนำว่าอยากให้ท่านนะครับ ฟังนะครับควบคู่กับนักพยากรณ์ท่านอื่นในศาสตร์หนึ่งศาสตร์ใดก็ได้ที่ท่านชื่นชอบสนใจประกอบควบคู่ไปด้วย อย่างน้อยเชื่อว่าการที่ได้ฟังเยอะนะครับเกิดการวิเคราะห์พิจารณา แล้วก็ทำให้เราเนี่ยดำเนินชีวิตอย่างมีสติมากยิ่งขึ้นไม่หลงไม่งมงายนะครับสิ่งนั้นผมไม่อยากให้เกิดจากชาแนลของผมนะครับเพราะฉะนั้น เรามาดูกันว่าในเดือนเมษายนนี้นะครับลัคนาราศีมีนนะครับโทนเนื้อเรื่องคำบอกเล่านะครับบอกกล่าวจากชาแนลของผมจากหมอปันนะครับมีเรื่องราวเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับฟังหูไว้หูนะครับฟังไว้ เป็นแนวทางนะเท่านั้นเองครับ ใน เดือนนี้เมษายนลัคนาราศีมีนได้ไพ่ที่ผมจับตัวได้มาเป็นไพ่ The Moon ก็เราบอกว่าไพ่ The Moon เนี่ยอย่างแรกเลยคือ ไพ่ประจำลัคนาราศีมีนโดยตรงไพ่ที่บอกสภาวะของคุณโดยตรงนะครับมันจะสุขก็สุขไม่ได้มันสุขก็สุขไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยมันมักจะมีวังวน ปนอยู่ในความทุกข์เสมอ อะไรแบบนั้นประมาณนั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่า The Moon นะครับเป็น ไพ่นะครับที่ มีความกังวล มีความ ไม่ชัดเจน มันมีเขาเรียกว่า เห็นหอคอยสองอันที่ตั้งตระหง่านอันนี้กันไหมครับ ที่ตั้งมาสองข้างนะครับ มันเหตุการณ์จะคล้ายๆกับ The Tower The Tower มันคือหอคอยสูงตระหง่านฟ้าที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเขาเรียกว่า อยากจะเทียบชั้นกับพระเจ้าพระผู้เป็นเจ้านะครับก็เลยสร้างหอคอยอันสูงๆขึ้นมา เหมือนกับว่าอยู่ชั้นเดียวกันแล้วไงฉันก็สร้างได้ฉันก็ทำได้ มันก็คืออัตตาก็คือแบบ อัตตาของตนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอีโก้นั่นแหละที่มันสร้างขึ้นมา แล้วสุดท้ายพระเจ้าก็เลยหมั่นไส้ครับก็เลยเปี้ยงฟ้าผ่าพังทลายนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกันเป็นหอคอยที่ลักษณะการสร้างมาคล้ายๆกันแต่ว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยนะครับของไพ่ใบนี้ของฉากเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆกับเขาเรียกว่าวันสุดท้ายวันพิพากษาก่อนที่พระเจ้าจะสร้าง พิจุดจะส่งน้ำเนี่ยมาทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ทิ้งไปนะครับ มนุษย์ ทั้งหมดทั้งมวลที่ไม่ได้รับสัญญาณจากพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยนะครับ ก็ คิดว่าการที่อยู่บนที่สูงก็น่าจะรอดพ้นปลอดภัยด้วยพละกำลังความสามารถของตัวเองสติปัญญาของตนเองมีแต่เพียงโนอาห์ครับที่ได้รับสารจากพระผู้เป็นเจ้าว่าให้ต่อเรือนะนั่นนู่นนี่อะไรก็ตามแต่แล้วก็มีภารกิจนั่นนู่นนี่นะครับโนอาห์ก็ชวนแล้วแหละคนพวกนี้แต่เขาไม่เชื่อไงเขาคิดว่าเรื่องอะไรจะลงไปอยู่บนเรือเล็กๆนั่นนู่นนี่หอคอยเขาแข็งแรงสูงตั้งตระหง่านแบบนี้นะฮะก็ มันปลอดภัยกว่าจะไปเชื่อถือไอโนอาห์ทำไมคนบ้าอะไรเงี้ยฮะต่อเรือนั่นนู่นนี่ประมาณนั้น แล้วสุดท้ายก็เป็นไปตามเนื้อเรื่องที่เราได้รับรู้กันนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วสองหอคอยเนี้ยเขาไม่คุยไม่สื่อสารกัน มันก็กลายเป็นว่าก็ไปกันทั้งคู่นะครับพังทลายกันทั้งคู่ก็ไม่มีใครเหลือรอดประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้น The Moon เป็นไพ่ที่มีเนื้อหาอะไรพวกนี้ค่อนข้างเศร้าสิ่งหนึ่งที่ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นพออ่านเห็นไพ่ใบนี้เสร็จปุ๊บสิ่งที่อยากเตือนจากเรื่องราวก็คือว่าในเดือนนี้นะฮะเน้นการสื่อสารให้มากยิ่งขึ้นกับบุคคลอื่นๆบุคคลรอบกายนะครับแล้วก็อย่าไปคาดหวังว่าเขาเรียกว่าเดือนนี้ อย่างที่บอก เฮ้ยน้ำจะมาแล้วน้ำจะท่วมแล้วนะครับน้ำจะมาล้างโลกแล้ว ขอเนี่ยคนเนี้ย ในสุดท้ายท้ายสุดอ่ะก็มาอ้อนวอนกับพระเจ้าทั้งที่พระเจ้าเขาก็แบบว่า ก็ส่งแบบเขาเรียกว่า คำเตือนบททดสอบอะไรมาหลายๆอย่างแล้วแต่บุคคลเหล่านี้ยังไม่ยอมปรับเปลี่ยนตัวยังยึดอัตตาอีโก้ของตนเป็นหลักแล้วสุดท้ายก็มาอ้อนวอนขอพระเจ้าว่าให้ช่วยชีวิตนะพระเจ้าก็ไม่รู้อ่ะ ฉันเตือนคุณแล้วคุณไม่ฟังก็รับผลกรรมไปแล้วกันส่งโนอาห์ไปเตือนละให้มานั่นละเอ้าไม่มาเองช่วยไม่ได้ประมาณนั้นนะฮะเพราะฉะนั้น เตือนนี้นะครับก็เขาเรียกว่า ถ้ายังรู้ตัวยังทันนะครับ พยายามลดอัตตาของตนให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็รับฟังนะครับสิ่งที่ เซนส์นะครับสัมผัสภายในของคุณมันบ่งบอก ให้มันเป็นไปตามนั้นแล้วกันนะครับบางทีถ้าเราใช้มีสติมากพอมีเขาเรียกว่า ความนิ่งหรือความเงียบมากพอเราก็อาจจะได้ยินเสียงจากภายในว่าชีวิตเราควรดำเนินไปแบบไหนอย่างไรบ้างโดยรวมแล้วเป็นไพ่ที่มีเรื่องราวค่อนข้างเศร้าครับเศร้าไม่ค่อนข้างเศร้ามากๆเลยแหละ นะครับมันเป็นเหตุการณ์ก่อนหายนะจะเกิดขึ้น นะครับ โอเคนะ สำหรับในเดือนนี้ครับเรื่องของการงานนะครับก็ต้องบอกว่าได้มาเป็นเด็กดาบได้มาเป็น Knight of Pentacles แล้วก็เป็น The Fool นะครับสภาพการงานเนี่ยนะครับมีความจำฝืนจำยอมเนาะขอใช้คำนี้ครับ มันมีเขาเรียกว่ายังไงอะสภาพนะครับสภาพแวดล้อมบรรยากาศภายนอกในการทำงานเนี่ยมีความแปรปรวนอยู่ในระดับหนึ่ง นะครับแล้วก็เขาเรียกว่า หัวหน้างานหรือคนที่ดูแลบังคับบัญชาเราหรือตัวเราเองก็ได้นะครับอาจจะมีอารมณ์แบบศิลปินอาร์ติสต์นิดนึงนะฮะไม่ค่อยทำอะไรในรูปในรอยอยู่ในแบบแผนสักเท่าไหร่นักนะครับไอสิ่งตรงนี้มันทำให้คุณกลายเป็นว่ายังไงอ่ะมันเหมือนกับว่าสถานการณ์เนี้ย มันเขาเรียกว่ามันไม่มีใครควบคุมไม่มีกฎให้ทำตามไม่มีระเบียบแบบแผนที่ชัดเจนในการดำเนินการในสถานการณ์แบบนี้ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า งั้นฉันก็เป็นเอกเทศก็ได้อะไรแบบประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองก็อาจจะต้องเผชิญหน้าอาจจะต้องจำใจยอมรับชะตากรรม ว่าก็ทำตาม หน้าที่เดิมนะครับโดยที่ หัวหน้าไม่แอสไซน์อ่ะหรือใครก็ตามแต่ไม่แนะนำเราก็ไม่รู้จะทำไงต่อนะครับต่างคนต่าง ยึด หน้าที่ของตนโดยที่ไม่ได้มองว่าเอ้ยถ้าเราทำมากกว่านี้หน่อยนึงมันจะกลายเป็นผลประโยชน์ต่อส่วนรวมอะไรแบบนี้ประมาณนั้นนะฮะที่อยากจะพูดถึงก็จะมีสภาวะแบบนี้แต่ถามว่าในท้ายที่สุดมันยังไปรอดไหมมันก็ไปรอดแต่เพียงแค่ว่ามันจะเจอความกระอักกระอ่วนใจ แล้วก็เราจะรู้สึกว่าต่างคนต่างเป็นเอกเทศมากในวงการที่เราทำงานนะครับ มีความเสี่ยงแต่ว่าสุดท้ายยังถือว่ายังไปได้ยังไปรอดนะครับแต่ว่าเรื่องของการงานอาจจะมีเขาเรียกว่าการพักเบรกการยุติอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อมาคุยเพื่อมาวางแผนร่วมกันเพื่อดูว่าอนาคตข้างหน้าต่อไปในเดือนพฤษภา เป็นต้นไปอย่างเงี้ยอนาคตข้างหน้าครับ มันควรที่จะเดินธุรกิจเดิน การดำเนินงานเนี่ยไปในทิศทางไหนที่มันจะได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับอาจจะมีการ อนาคตเนาะก็ต้องบอกว่ามันอาจจะมีการเขาเรียกว่ายุบองค์กรหรืออะไรก็ได้แบบเป็นประมาณนั้นเพื่อให้บอกว่าการทำงานมันมีประสิทธิภาพสูงสุดหรืออาจจะเป็นการจ้างงานก็ได้เพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเป็นประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการงานเนี่ย ให้ระดับกลางๆแล้วกันนะกลางๆนะครับยังไปรอดได้แต่กลางๆสำหรับเรื่องของการเงินครับก็ถือว่าในเดือนนี้เอาตัวรอดนะครับได้มาเป็น2ไม้ได้มาเป็นไพ่ The Temperance แล้วก็ไพ่ The Hermit นะครับในเรื่องของการเงินไพ่บอกว่าอยากให้คุณดำเนินตามแผนที่คิดไว้นะครับอยากจะประหยัดอยากออมเท่าไหร่อยากใช้เท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับลงทุนอะไรอย่างไรแบบนั้นน่ะถือว่าคุณมาถูกทางแล้วเรื่องของการใช้เงินแต่ว่าอยากให้ดำเนินตามแผนไปอย่างช้าๆอย่างใจเย็นนะครับไม่ต้องไปรีบเร่งรีบร้อนอะไรค่อยๆเก็บถ้าวันนี้ตั้งใจจะเก็บถ้าปกติตั้งใจจะเก็บ100บาทแต่วันนี้เราเก็บไม่ได้จริงๆเว้ยอย่างน้อย10บาทก็ยังดีนะดีกว่าไม่เก็บเลยไปประมาณนั้นนะครับสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและในสุดท้ายท้ายที่สุดนะครับผมเชื่อว่ามันก็จะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็ค่อยๆผ่านพ้นนะครับไพ่ The Hermit เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าเป็น ผู้ให้คำแนะนำคำปรึกษานะครับ กว่าจะเรียนรู้กว่าจะเข้าใจชีวิตกว่าจะอะไรเงี้ยมันก็ต้องผ่านประสบการณ์ชีวิตมากมายใช้เวลานานพอสมควร เพราะฉะนั้นไพ่ The Hermit เป็นไพ่ที่ดี แต่ส่งผลในระยะเวลาที่ค่อนข้างที่จะช้ามากๆนานมากๆอ่ะยิ่งนานยิ่งบ่มเพาะคุณค่านะครับ ยิ่ง คุณค่านั้นยิ่งฉายแสงยิ่งเปล่งประกายออกมา เพราะฉะนั้นใช้ระยะเวลา เรื่องการเงิน ดีแล้วนะครับ ดีแล้ว ค่อยๆเสริมค่อยๆพัฒนาไปยิ่งขึ้นค่อยๆเก็บสะสมกำลังใจกำลังทรัพย์ไปนะ สำหรับเรื่องของความรักครับ6ไม้ เด็กดาบแล้วก็เป็น Ace of Pentacles นะครับ ในเรื่องของความรักผมสังเกตเห็นว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างหวนกลับคืนมานะครับ อาจจะหมายถึงคนที่เคยคุยกันนะครับ กลับมา สานสัมพันธ์ต่อก็ได้ หรือคนที่คุณตั้งหน้านะครับ หมายมั่นตั้งใจว่าอยากจะคบอยากจะคุยอยากจะอะไรสานสัมพันธ์คนนี้นะครับ ก็มีเกณฑ์เหมือนกันในเดือนเมษายนนี้ที่จะได้พบปะพูดคุยนะครับ หรือรู้จักกันมากยิ่งขึ้น แต่ผมมองว่าไอการที่จะได้พบเจอกันแบบนั้นเนี่ยหรือพูดคุยแบบนั้นมันมีเงื่อนไขตรงที่ว่าเขาเองหรือคุณเองอ่ะมันคุยกันเรื่องของหลักๆเลยนะ มันจะเป็นเรื่องของว่าเอ้ย ชีวิตตอนนี้เป็นไงบ้าง เรื่องการเงินเป็นยังไงนะครับ ด้านนู่นนี่อะไรเงี้ยก็จะเกี่ยวข้องกับพวกทรัพย์สิน อาจจะเกี่ยวข้องมีเงื่อนไขก็คือทรัพย์สินเงินทองชีวิตความเป็นอยู่อะไรแบบเนี้ย ค่อนข้างเป็นแบบนั้นครับ ไม่ได้บอกว่ายืมเงินนะ แต่อาจจะแบบถามคุยอะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นเรื่องนึงที่ยังไงล่ะ เราจะใช้เป็นข้ออ้างในการที่จะไปคุยกับเขาก็ได้ประมาณนี้นะฮะ คือมันต้องมีเรื่องเงินเรื่องตัวเหรียญอะ เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็มันอาจจะเป็นเขาเรียกว่า เขาเรียก Page of Swords อะ Page of Swords มันคือคนที่ มุ่งมั่นตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหานะครับ บางทีบางครั้งอาจจะหมายถึงว่า เอ้ย อ่ะ โอเค เราถามพูดคุยเรื่องของการใช้ชีวิตการ จากเรื่องของทรัพย์สิน แล้วก็ถ้าเราสมมุตินะฮะ หรือเขาเองอาจจะไปศึกษา อาจจะไปนั่นนู่นนี่มาเรื่องของการแก้ไขปัญหาว่า เอ้ย รายรับเท่านี้เลยจากเท่านี้เลยแบบเนี้ยนะฮะ ก็ เป็นประมาณนั้น คือเป็นคนรู้อ่ะ เป็นผู้รู้อ่ะ อันนี้คือผู้รู้คนที่ตั้งใจนะ เป็นคนที่ตั้งใจแล้วมีความรู้นะ แต่ว่าแนวทางการปฏิบัติ หรือว่าการกระทำในการแก้ไขปัญหานั้นน่ะ เขาอาจจะยังไม่สามารถพอ แต่ว่าเหมือนขุนนางฝ่ายบุญน่ะ อันเนี้ยนะครับ โอเคนะ สำหรับลัคนาราศีมีนในเดือนนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยสดใสนะครับระวังเรื่องของสุขภาพทางด้านความคิดทางด้านอารมณ์เป็นพิเศษพูดคุยให้มากสื่อสารให้มากนะครับผ่อนคลายให้เยอะนะครับทำจิตให้นิ่งให้สบาย วางอัตตาของตนเองลงนะครับแล้วก็ฟังสิ่งที่มาจากข้างในให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะ มันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีแหละนะครับอีกอย่างหนึ่งต้องบอกว่า มันก็ดีขึ้นนะก็ต้องบอกว่าลัคนาราศีมีนมันดีขึ้นเพราะว่าดาว5จากเดิมที่ไปอยู่ในแม้ว่าจะเป็นภพลาภะก็จริงนะครับแต่ว่าไปอยู่กับ ลัคนา อยู่ในลัคนาราศีมกรแล้วก็ไปอยู่คู่กับดาวเสาร์ซึ่งเป็นคู่ศัตรูนะครับแล้วดาว5ดาวประจำตัวคุณก็ไม่มีกำลัง นะครับย้ายออกมาอยู่ในลัคนาราศีกุมซึ่งถือว่าเป็นภพวินาศนะครับ ก็ดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับตอนนี้มีกำลังแล้วแต่ว่าเขาเรียกว่า ออร่ารังสีอะไรในตัวคุณนะมันไม่ค่อยฉายแววเท่าไหร่แล้วก็ปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับตัวคุณโดยเฉพาะที่มาจากตัวเองสภาพความคิดจิตใจการกระทำอัตตาของตนนะมันน่าจะนำมาซึ่งปัญหาแต่อย่างน้อยเรามีกำลังในการที่จะคิดแก้ไขปัญหาแต่แค่ว่า แสงมันอาจจะไม่สว่างมากมากสักเท่าไหร่เหมือนกับในช่วงก่อนๆที่ผ่านมา เมื่ออดีตตอนที่คุณสดใสรุ่งโรจน์แบบนั้นนะฮะความสว่างตอนนี้คุณอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 40% เลยแบบเนี้ย แต่ก็ต้องรอนะครับรอสัก อาจจะรอให้ดาวพฤหัสย้ายเข้าลัคนาราศีมีนตอนนั้นนะคุณสว่าง110 100% 110 120% เลยเพราะมันเข้าบ้านคุณนะครับคุณมีกำลังมากยิ่งขึ้นนะอย่าถอดใจนะครับสู้ๆต่อไปนะลัคนาราศีมีนโอเคลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็แชร์ให้ด้วยแล้วก็ใน description ด้านล่างครับสนใจหน่วยส่วนก็แอดมาได้นะทั้ง2ช่องทางลาไปก่อนสวัสดีครับ